สวัสดีนักเรียนทุกคนครับผม วันนี้เราก็จะมาพูดถึง ในส่วนของบทที่1นะครับ เรื่องไฟฟ้าจาก แสงอาทิตย์นะครับ เอกสารตัวนี้ก็จะเป็นเอกสารที่ ผมได้มาจาก กระทรวงพลังงานนะครับ ซึ่งเขาทำไว้ค่อนข้างที่จะ ดีนะครับผม เรามาเริ่มกันเลยครับ พลังงานที่ได้จากแสงแดดหรือแสงอาทิตย์นะครับ เราสามารถ นำพลังงานแสงแดดไป ใช้ได้หลายรูปแบบนะครับ และมีหนึ่งรูปแบบที่เรากำลังสนใจที่จะศึกษาดูนะครับ ก็คือการเปลี่ยนพลังงานแสงแดด ให้เป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ ด้วยอุปกรณ์หนึ่งที่เรียกว่าเซลล์แสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์นะครับ ไฟฟ้าที่ผลิตขึ้นโดยโซลาร์เซลล์เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยน พลังงานแสงอาทิตย์ให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ได้โดยตรงเลย แสงมาตกลงบนแผงโซลาร์เซลล์ และแผงโซลาร์เซลล์ก็จะให้พลังงานไฟฟ้าออกมาได้โดยตรงเลยนะครับ โดยที่พลังงานไฟฟ้าที่ออกมาเนี้ยจะเป็นพลังงานไฟฟ้ากระแสตรงนะครับผม ซึ่งแสงอาทิตย์เนี้ยก็จะสามารถแสงอาทิตย์ ตกลงแผงโซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์ก็จะให้พลังงานไฟฟ้าออกมา พลังงานไฟฟ้าเราก็จะ สามารถนำเอามาใช้ ได้โดยตรงเลย โดยจะเอาไปใช้กับอะไรก็ขึ้นอยู่กับความ ต้องการของเราเลย ไม่ว่าจะเป็นเอาไปใช้กับมอเตอร์ เอาไปใช้กับพัดลม เอาไปใช้กับทีวี หรือแม้กระทั่งเอาไปเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้ากระแสสลับ เพื่อเข้าไปในระบบจำหน่าย เพื่อ ใช้ในครัวเรือนในรูปแบบของไฟฟ้ากระแสสลับ ไฟฟ้า 220 โวลต์ อะไรแบบนี้นะครับ โดยผ่านอุปกรณ์ที่เรียกว่าพวกอินเวอร์เตอร์นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น คร่าวๆ ความเข้าใจคร่าวๆของพลังงานแสงอาทิตย์ ให้เป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ ซึ่งทำไมเราพูดถึงพลังงานแสงอาทิตย์ เนื่องจากว่าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยเป็นพลังงานที่มีอยู่อย่างไม่จำกัด จำกัดไหมครับ ไม่จำกัดนะครับ แต่อาจจะมีเงื่อนไขคือขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ วันไหน ท้องฟ้าปลอดโปร่งแสงก็จะดีเลย ก็จะมีแสงแดด โซลาร์เซลล์ก็จะผลิตไฟฟ้าได้ อย่างดีเลย แต่ถ้าวันไหนมีท้องฟ้ามืดครึ้มมีเมฆ บดมาบดบังปุ๊บ อันนี้ก็จะ ทำให้โซลาร์เซลล์เนี่ยไม่สามารถที่จะ จ่ายกระแสไฟฟ้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับก็จะขึ้นอยู่กับ สภาวะ อากาศ นะครับผม แต่แสงแดดมีอยู่อย่างไม่จำกัดมีทุกวัน ตั้งแต่เช้าจนเย็นนี่ก็คือข้อดีนะครับข้อดีคือมีทุกวัน แต่ก็จะมีข้อจำกัดก็คือเราไม่สามารถไปบังคับให้แดดออก ไปบังคับให้ท้องฟ้าไม่มืดครึ้มอะไรได้อะไรประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูต่อมาเซลล์แสงอาทิตย์ผลิตไฟฟ้าได้ยังไง เซลล์แสงอาทิตย์เนี่ย จะเป็นอุปกรณ์ที่ผลิตขึ้นมาจากอุปกรณ์สารกึ่งตัวนำพวกเราน่าจะพอทราบและอุปกรณ์สารกึ่งตัวนำคืออะไร ก็คือพวกอุปกรณ์ที่ใช้ในงานอิเล็กทรอนิกส์นะครับอุปกรณ์สารกึ่งตัวนำ2ชนิดชนิด P กับชนิด N เอาสั้นๆเอาคร่าวๆนะเอามาประกบกัน เอามาประกบกัน เอามาประกบกันเป็นชั้น จากคุณสมบัติของสารกึ่งตัวนำชนิด P กับชนิด N เนี่ยเมื่อไหร่ที่ มีแสงแดดมาตกกระทบเนี่ยเมื่อไหร่ที่มีแสงแดดมาตกกระทบบน พื้นผิวของชั้นของ สารกึ่งตัวนำชนิด P กับชนิด N เนี่ย บริเวณสารกึ่งตัวนำเนี่ยบริเวณสารกึ่งตัวนำที่มีการต่อกันอยู่เนี่ยมันจะ เกิดอิเล็กตรอนอิสระแล้วก็เกิด ความต่างศักย์ของสองชั้น ของสารกึ่งตัวนำชนิดนี้สองชนิดนี้เกิดความต่างศักย์ขึ้นมาเมื่อไหร่ที่มีแดดนะครับแดดตกปุ๊บจะเกิดความต่างศักย์และมีอิเล็กตรอนอิสระ ดังนั้น เมื่อไหร่ที่เราเอาโซลาร์เซลล์ที่มีสายสีแดงกับสายสีดำหรือขั้วบวกกับขั้วลบเนี่ยไปต่อกับอุปกรณ์ ที่เป็นโหลดทางไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟมอเตอร์อะไรก็ได้หรือว่าแม้กระทั่งเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ เมื่อไหร่ที่เราต่อปุ๊บเนี่ย เมื่อมันมีแรงดันหรือความต่างศักย์ ความต่างศักย์ หรือแรงดันจะทำให้ ผลักดันอิเล็กตรอนอิสระ ที่มันหลุดออกจากสารกึ่งตัวนำทั้งสองชนิดนี้ เกิดการเคลื่อนที่ เมื่อเราต่อโหลดเข้าไปนะครับมันก็จะมีการเคลื่อนที่ เมื่อไหร่ที่มีการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน เมื่อไหร่ที่มีการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน นั่นแหละครับมันก็จะเกิดพลังงานไฟฟ้าขึ้นเมื่อไหร่ที่เกิดการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนมันก็จะเกิดพลังงานไฟฟ้าขึ้น นะครับผมนะซึ่งพลังงานไฟฟ้าที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเกิดในรูปแบบของพลังงานไฟฟ้ากระแสตรงนั่นเองนะครับ อันนี้จะมีรูปภาพคร่าวๆให้พวกเราดูนะครับ มีแสงแดด โอเคมีแสงแดดนี่แสงแดดแสงแดดก็จะส่องลงมา อันเนี้ยคือเซลล์แสงอาทิตย์เอาสัก1เซลล์ก็แล้วกันนี่เซลล์แสงอาทิตย์1เซลล์1เซลล์ก็จะมีส่วนประกอบ หลักๆอยู่ เอาแบบ โครงสร้างง่ายๆเลยก็คือมีอยู่2ส่วนด้วยกันส่วนสารกึ่งตัวนำชนิด P และสารกึ่งตัวนำชนิด N ประกบกันอยู่มีรอยต่อเขาเรียกว่ารอยต่อระหว่างสารกึ่งตัวนำชนิด P กับชนิด N ก็คือ PN junction เมื่อไหร่ที่มีแสงมาตกลงบนบริเวณ ผิวหน้าของมันนะครับ ไอแสงแดดเนี่ยมันจะมี โปรตอนมันจะมีโปรตอน เรียกว่าโปรตอนนะครับพลังงานโปรตอน ตกลงไปพลังงานโปรตอนก็จะทำให้อิเล็กตรอนที่มัน อยู่อิเล็กตรอนอิสระพวกที่กำลังอยู่บริเวณเนี้ยบริเวณ แถว PN junction เนี่ยมันเกิดการหลุดครับพลังงาน โปรตอนทำให้มันหลุดไออิเล็กตรอนอิสระเนี่ยเมื่อไหร่ที่เราต่อโหลดเข้าไปอิเล็กตรอนอิสระที่มันอยู่กระจายแถวๆเนี้ย มันก็จะเกิดการเคลื่อนที่ครับ มันก็จะเกิดการเคลื่อนที่วิ่งไปปุ๊บ เมื่อมันวิ่งผ่านโหลดอิเล็กตรอนมันวิ่งผ่านโหลดอิเล็กตรอนก็จะทำให้โหลด สมมุติว่าโหลดตัวนี้เป็นหลอดไฟหลอดไฟก็จะเกิดความสว่างขึ้นมา เรียกง่ายๆว่าอิเล็กตรอนที่วิ่งวิ่งวิ่งเนี่ยเครื่องหมายลบเนี่ยอิเล็กตรอนวิ่ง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 เนี่ยมันเกิดไฟฟ้านั่นเอง ซึ่งไฟฟ้าที่เกิดขึ้นก็จะเป็นไฟฟ้ากระแส ตรงนะครับ อันนี้คือแนวคิดแบบ ง่ายๆนี่ก็จะเป็นภาพตัดขวางของโครงสร้างของโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ มันก็จะมีชั้นอยู่ก็จะมีชั้น อันนี้บางๆนี่คุณก็จะเห็นเป็นพวกกระจกและกันเป็นกระจกนิรภัย กระจกที่เอาไว้ป้องกันไม่ให้ ไอเซลล์ข้างในอ่ะเซลล์ของพวก PN junction รอยต่อ PN N type silicon P type silicon แล้วก็ PN junction พวกเนี้ย เพื่อให้ป้องกันทางกายภาพเราก็จะใส่กระจกเข้าไปข้างหน้า ชั้นกระจกใส่เข้าไปแล้วก็จะมี reflect รีอะไรที่ reflect ก็จะช่วยในเรื่องของการ เรื่องของแสงแดดเรื่องอะไรแบบนี้แล้วก็จะมีชั้น N type N type silicon ชั้นนี้แล้วก็ P type silicon ชั้นนี้ระหว่าง N type กับ P type ก็จะมี PN junction นะครับก็จะมีอิเล็กตรอน อิสระที่อยู่บริเวณเนี้ยเมื่อไหร่ที่มีโปรตอนตกเข้ามา เมื่อไหร่ที่มีโปรตอนตกมา โปรตอนพลังงานโปรตอนเมื่อพลังงานโปรตอนมากพอหรือแสงเอาสั้นๆแสงแดดมากพอก็จะทำให้อิเล็กตรอนที่มันอยู่บริเวณ2บริเวณนี้เกิดการเคลื่อนที่มันก็จะเคลื่อนที่มา ก่อนอื่นมันจะเกิดแรงดันก่อนนะครับแรงดันหรือความต่างศักย์ระหว่าง ชั้นบนกับชั้นล่างเมื่อเกิดความต่างศักย์ก็จะมีการไหลของอิเล็กตรอนเมื่อคุณต่อโหลดเข้าไปโหลดก็จะทำงานเป็นหลอดไฟหลอดไฟก็จะติดเป็นมอเตอร์มอเตอร์ก็หมุนเอาไปต่ออะไรก็จะทำงาน ก็จะมีหลักการแบบ ง่ายๆประมาณนี้นี่ก็คือหลักการของโซลาร์เซลล์นะครับ มีแสงแดดก็จะมีไฟไหลออกมาจากสาย สีดำกับสีแดงนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นหลักการทำงานคร่าวๆนะครับต่อมาทีนี้เรามาพูดถึงประวัติของโซลาร์เซลล์กันนิดหนึ่งว่าโซลาร์เซลล์มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เขาบอกว่าไอโซลาร์เซลล์เนี่ยมันกำเนิดเมื่อ ปี 1950 นะครับ 1950 ที่ Bell Telephone Laboratory ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ โดยวัตถุประสงค์เบื้องต้นก็คือเพื่อผลิต ไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์นะครับสำหรับพวกโครงการอวกาศต่างๆนะครับผม เมื่อ 1950 นะครับปีนี้ปี 2021 ก็น่าจะเกือบประมาณกี่ปีมาแล้วเนี่ยประมาณ70กว่าปีมาแล้วนะครับ ถือกำเนิดมา70กว่าปีแล้ว นะครับ ตอนแรกก็คือสร้างขึ้นมาเพื่อ การศึกษาเกี่ยวกับอวกาศพวกยานอวกาศพวกอะไรที่จะไปทำงานอยู่ นอกโลกมันต้องใช้พลังงานซึ่งพลังงานที่จะหาได้ดีที่สุดก็คือพลังงาน ไฟฟ้าที่ได้จากแสงแดดนั่นเองนะครับและต่อมาก็ถูก ขยายสู่ อุตสาหกรรมเซลล์แสงอาทิตย์นะครับ ก็มีการนับตั้งแต่ 1950 ก็จะมีการเขาเรียกว่ามีการพัฒนามีการศึกษาค้นคว้าเรื่อยๆจนมาถึงประมาณ 1970 นะครับ 1970 ก็คือประมาณเมื่อเกิดขึ้นประมาณ 1950 มาถึง 1970 ก็ประมาณ 20 กว่าปีนะครับภาครัฐใน อเมริกาเยอรมันญี่ปุ่นก็ได้ส่งเสริมการผลิตนะครับ เซลล์แสงอาทิตย์อย่างจริงจังและต่อเนื่องเป็นผลให้ราคาเซลล์แสงอาทิตย์ลดลงครับจากเดิมเท่าไหร่จากเดิมคือ ประมาณ4ล้านบาทต่อกิโลวัตต์ จนกระทั่งปัจจุบันเหลือ 1.6 แสนบาท ต่อกิโลวัตต์หรือ 160,000 บาทต่อกิโลวัตต์ ข้อมูลนี้น่าจะประมาณสัก 5-10 ปีมาแล้วนะครับ ปัจจุบันจริงๆคือปี 2021 เนี่ย 2021 ปีเนี้ย ถ้าให้ผมไปซื้อของมาทำเองเนี่ยประมาณ1กิโลวัตต์เนี่ย จะใช้เงินหลักหมื่นนะครับประมาณหมื่นถึง20,000ประมาณ1 ถึง 20,000เนี่ย ก็ได้ พลังงานไฟฟ้าประมาณ1กิโลวัตต์แล้วนะครับเนี่ยตอนเนี้ยณปัจจุบันเนี่ยประมาณเงินใช้เงิน1 ถึง 20,000ก็จะได้ประมาณ1กิโลวัตต์แล้วซึ่งมันก็บ่งบอกว่ามีการพัฒนาตั้งแต่ 1950 มาจนถึงปัจจุบันปี 2021 เนี่ยมีการเขาเรียกว่ามันไม่ขาดตอนนะมีการศึกษาพัฒนาค้นคว้า ทำขึ้นมาทำให้ ราคา เหมือนต้นทุนในการผลิตต่อ1กิโลวัตต์เนี่ยจาก4ล้านบาทตอนนี้มันเหลืออยู่ประมาณไม่กี่หมื่นบาท1 ถึง 20,000 บาทแค่นั้นเองนี่คือการพัฒนาด้านราคาและก็ด้านประสิทธิภาพด้วยนะครับแต่ก่อนเนี่ย1กิโลวัตต์เนี่ยคุณอาจจะต้องใช้พื้นที่หลายตารางเมตรนะครับ แต่ทุกวันนี้1กิโลวัตต์เนี่ยใช้พื้นที่น่าจะประมาณสัก3ตารางเมตร3ตารางเมตรก็เกือบได้1กิโลวัตต์แล้วนะครับสำหรับโซลาร์เซลล์บางยี่ห้อที่ มีคุณภาพหน่อยนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูต่อ อันนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบ ระบบไฟฟ้าเซลล์แสงอาทิตย์ ระบบไฟฟ้าเซลล์แสงอาทิตย์หรือ PV System Component นะครับ มีอะไรบ้างก็ มีแผงโซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์ก็จะจ่ายไฟออกมาเป็น DC DC ก็จะมีตู้ control อีกตู้หนึ่ง power conditioning นะครับตู้ control อาจจะมี storage นะครับพวกแบตเตอรี่นะครับ ถ้า จะมีการเก็บพลังงานนะครับก็ใช้แบตเตอรี่นะครับแล้วก็ ออกจากตู้นี้ก็ เข้ามาในระบบ ครัวเรือนหรือเข้ามาในโหลดนะครับในโหลดก็จะถ้ามีอุปกรณ์ตัวอื่นก็ที่สามารถลิงก์เข้าไปในระบบจำหน่ายได้ก็กลายเป็นพลังงาน กระแสสลับนะครับสามารถเอาเข้าระบบจำหน่ายไปได้นะครับ ประมาณนั้นอันนี้ก็จะเป็นเหมือน องค์ประกอบแบบ สั้นๆง่ายๆคร่าวๆดูแล้ว ไม่ให้ซับซ้อนมากนะครับเอาแต่ ส่วนใหญ่ๆมาให้พวกเราดูนะครับมี มีแผงโซลาร์เซลล์มีตู้อันนี้เอาตู้ control เรียกว่าตู้ควบคุมก็แล้วกัน มี storage ก็คือแบตเตอรี่แล้วก็เอาเข้าไปใน ครัวเรือนหรืออุตสาหกรรมก็ได้เอามาใช้งาน แล้วก็เปลี่ยนให้เป็น พลังงานกระแสสลับนะครับเอาเข้ากับระบบจำหน่ายนะครับสายส่งเอาไป ไม่ว่าจะเป็นขายให้การไฟฟ้านะครับการไฟฟ้าก็ขายต่อให้กับครัวเรือนที่อยู่ข้างเคียงใกล้ๆในบริเวณนั้นนะครับประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูต่อ การใช้งานโซลาร์เซลล์การใช้งานโซลาร์เซลล์ การใช้งานก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆนะครับ2ส่วนใหญ่ๆการใช้งานโซลาร์เซลล์ แบ่งออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆเลย ส่วนที่1ก็คงจะเป็น ส่วนที่1ก็คงจะเป็นแบบ off grid off grid ก็เหมือน เราต่อใช้ภายในครัวเรือนภายในบ้านภายในอุตสาหกรรมโดยไม่เชื่อมต่อกับพวกระบบ จำหน่ายอะไรประมาณนั้นนะครับ ไม่เข้าไปในระบบจำหน่ายก็ใช้ของเราเอง ประมาณนั้นแล้วก็จะมีส่วนที่เป็น on grid หรือว่า grid connection system นะครับ ก็จะเป็นส่วนที่ ต่อเข้าไปในระบบจำหน่ายที่เกี่ยวข้องกับพวกการไฟฟ้าพวกอะไรที่ สามารถนำไฟเข้าไปขายให้กับการไฟฟ้าได้อะไรแบบนี้นะครับก็จะมีแอปพลิเคชันประมาณนี้ มีใหญ่ๆก็คือ Off Grid กับ Grid Control System นะครับผม ลักษณะการใช้ อันนี้ก็จะเป็นความเป็นมาและแนวโน้มของเทคโนโลยีโซลาร์เซลล์นะครับก็จะเป็นภาพ ดูภาพวิวัฒนาการเริ่มตั้งแต่ 1950 มาจนถึงปัจจุบันนะครับก็จะมี เริ่มมีการพัฒนาเรื่อยๆนะครับ พัฒนามาจาก 1950 มาเรื่อยๆ 1960 เกิดการ เกี่ยวกับพวก มีตลาดซิลิคอนอะไรเกิดขึ้นนะครับซิลิคอนก็คือวัสดุหลักในการผลิตโซลาร์เซลล์นะครับ มีการพัฒนาในช่วงแรกๆก็เนี่ย ปีแรกก็คือมีการพัฒนาเกี่ยวกับโครงการอวกาศต่างๆมาเรื่อยๆปึ๊บจนถึงปัจจุบันนะครับเริ่มมีตลาดโรงไฟฟ้านะครับช่วงนี้มีตลาดโรงไฟฟ้าก็คือเอาโซลาร์เซลล์มาทำเป็นโรงไฟฟ้านะครับ เพื่อผลิตไฟฟ้า ก็จะมีประมาณนี้คือวิวัฒนาการของโซลาร์เซลล์นะครับทีนี้เรามาดูต่อ รังสีนะครับอันนี้ก็จะพูดสั้นๆนิดนึงนะเกี่ยวกับรังสีของ ดวงอาทิตย์นะครับ เนื่องจากว่า รังสีดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นเหมือน องค์ประกอบหลัก ที่จะทำให้ เซลล์แสงอาทิตย์เนี่ยมันทำงานได้ก็คือแสงที่มาจากดวงอาทิตย์นั่นเองซึ่งเราก็จะเรียกว่ารังสีดวงอาทิตย์นะครับรังสีอาทิตย์นะครับ ซึ่งเราสามารถวัดค่าพวกนี้ได้เป็นความเข้มของดวงอาทิตย์ซึ่งมีหน่วยเป็นวัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ และสามารถวัดได้เป็นพลังงานแสงอาทิตย์กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อตารางเมตรต่อวันเวลาเราวัดแต่ละพื้นที่บนโลกใบนี้เราก็จะวัดในลักษณะนี้นะครับผม ซึ่งรังสีที่เรา ใช้วัด ก็จะอยู่ในช่วงสเปกตรัมอยู่ประมาณ 0.3 ถึง 3 ไมโครเมตรนะครับ ดังนั้นประสิทธิภาพในการผลิตไฟฟ้า จึงต่างกันนะครับในแต่ละพื้นที่บนโลกของเราเนี่ย แต่ละโซนแต่ละพื้นที่เนี่ย จะมีประสิทธิภาพในการผลิตไฟฟ้าด้วยโซลาร์เซลล์ที่มันไม่เหมือนกันมันต่างกันนั่นเองขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับซึ่งพื้นที่แต่ละพื้นที่ จะมีการรับแสงรังสีจากดวงอาทิตย์ที่ไม่เหมือนกันนะครับผมตามนี้แหละตามเนี่ยตามภูมิศาสตร์ของ โลกเราเนี่ย นี่ก็จะเอาแบบ ไม่ได้ละเอียดมากนะครับเห็นไหมสังเกตไหมประเทศไทยของเราเนี่ย นี่ประเทศไทยของเราจะอยู่ บริเวณเส้นศูนย์สูตรนะครับซึ่งบริเวณเส้นศูนย์สูตรเนี่ยจะเป็นบริเวณที่จะได้รับแสงแดดค่อนข้างเยอะนะครับจะได้รับแสงแดดค่อนข้างเยอะ ตลอดทั้งปี ดังนั้นบริเวณประเทศที่อยู่แถบแถวเนี้ยแถบแถวเนี้ย แถบ บริเวณที่อยู่ในแถบ วงสีแดงๆเนี้ยจึง จะเหมาะ เพราะว่าได้รับแสงแดดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับบริเวณเส้นศูนย์สูตรนะครับผม ภูมิศาสตร์โลก เราก็จะไม่พูดกันเยอะนะครับภูมิศาสตร์โลก อันนี้ก็จะเป็นรังสีนะครับ รังสีจากดวงอาทิตย์มีรังสีอะไรบ้างมีรังสีตรง มีรังสีกระจายแล้วก็มีรังสีรวมนะครับรังสีรวมก็คือ เป็นรังสีตรงและรังสีกระจายรวมกันนะครับรังสีพวกนี้ก็จะตกลงมารังสีตรงก็คือพุ่งตรงมาอย่างโลกรังสีกระจายก็คือรังสีที่โดนฝุ่นโดนชั้นบรรยากาศแล้วกระจายออกไปนะครับ นี่ก็จะประมาณนั้นนะครับรังสีที่มาจากดวงอาทิตย์นะครับผม ทีนี้เราจะมาพูดถึง ปริมาณรังสีอาทิตย์ในประเทศไทย ก็คือพูดถึงว่าในประเทศไทยเราเนี่ยบริเวณไหนหรือบริเวณภูมิภาคไหนที่เหมาะแก่ การผลิตไฟฟ้าด้วยเซลล์แสงอาทิตย์คือมันผลิตได้หมดนะครับมันผลิตได้หมด ทั่วทั้งประเทศแหละครับแต่ว่าบริเวณไหนที่มันเหมาะหรือมันผลิตได้เยอะกว่ากันนั่นเองทีนี้เรามาดูศักยภาพของแสง พลังงานแสงอาทิตย์ของพื้นที่ แห่งหนึ่งจะสูงต่ำขึ้นอยู่กับรังสีอาทิตย์ที่ตกกระทบบนพื้นที่นั้น การศึกษาเพื่อทราบปริมาณรังสีบนโลกจึง จะใช้แนวทางการส่งเสริมใช้ประโยชน์ เราจะใช้แนวทางเพื่อให้ส่งเสริมใช้ประโยชน์จากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับทีนี้เรามาดูเลย พื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทย พื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทยได้รับรังสีสูงสุดระหว่างเดือนเมษาถึงพฤษภาโดยมีค่าอยู่ระหว่างประมาณ 5.54 ถึง 6.65 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงต่อตารางเมตรต่อวัน เนี่ยวันหนึ่งจะอยู่ได้ประมาณนี้จะได้ประมาณ 5.54 ถึง 6.65 กิโลวัตต์ชั่วโมง ต่อตารางเมตรนะครับ ซึ่ง บริเวณที่ได้รับ รังสีดวงอาทิตย์สูงสุดก็จะอยู่ที่ประมาณอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็หรือภาคอีสานของพวกเรานั่นเองนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็ภาคอีสานทั้งหมดแล้วครับแต่ก็จะมีเอ่ยมาคือนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษร้อยเอ็ดยโสธรอุบลราชธานีอุดรธานี และพวก ภาคกลางบางส่วนพวกสุพรรณชัยนาทอยุธยาลพบุรีนะครับโดยรังสีเฉลี่ยทั้งปีก็อยู่ที่ 5.26 ถึง 5.54 กิโลวัตต์ ชั่วโมง ต่อตารางเมตรต่อวันนะครับพื้นที่ดังกล่าวคิดเป็นประมาณ 14% ของพื้นที่ทั้งหมดของประเทศไทยนะครับนอกจากนั้น ยังพบว่าอีก 50% ของพื้นที่ทั้งหมด ในประเทศไทยนะครับ ประมาณ 50 ก็คือครึ่งหนึ่งของประเทศอ่ะจะ ประมาณครึ่งหนึ่งของประเทศก็จะมีกำลัง ประมาณ 4.99 ถึง 5.26 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อตารางเมตรต่อวันนะครับจากการคำนวณดวงอาทิตย์ตลอดปี ก็จะประมาณนี้ จากตัวเลขที่กล่าวมาเนี่ย ก็เลยสรุปเลยประเทศไทยเหมาะแก่การผลิตพลังงานไฟฟ้าด้วยโซลาร์เซลล์นะครับ ก็คือมีศักยภาพสูงในการ ผลิตไฟฟ้าจาก พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ประมาณนั้น คือเอาง่ายๆเลยเราก็รู้อยู่แดด แรงประเทศเรามันแดดแรงโดยเฉพาะภาคอีสานนี่แดดแรงมาก มันก็เลยเหมาะแก่การผลิตไฟฟ้าด้วยโซลาร์เซลล์นั่นเอง ทีนี้มาดูพื้นที่ ภาพรวมทั้งประเทศ ตามที่เราดูมานั่นแหละ ภาพรวมก็คือโดยส่วนใหญ่ จะอยู่แถวนี้ โดยส่วนใหญ่จะอยู่แถวนี้ที่ แต่มันก็ได้อ่ะนี่เห็นไหมนี่สีส้มๆเข้มๆเนี่ยบริเวณที่มันเข้มๆเนี่ย บริเวณไหนที่มันเป็นออก เนี่ย สีจะบ่งบอกถึงปริมาณ การ ให้พลังงานต่อ ตารางเมตรต่อวันนะครับ ตรงไหนเข้มๆก็จะอยู่ในราวๆแถวๆเนี้ยอยู่ในราวๆ5 ถึง 6 4 ถึง 6อะไรแบบเนี้ย ก็สังเกตดูประเทศไทยนะครับเราก็จะออกมาทางส้มๆเหลืองไปจนถึงส้มจนถึงเข้มๆนะครับก็คือประเทศของพวกเราเนี่ยเหมาะแก่การผลิตพลังงานไฟฟ้าด้วยเซลล์แสงอาทิตย์นะครับผม แต่ก็จะมีเข้มๆหน่อยก็พวกเนี้ย เข้มๆหน่อยแถวเนี้ยเข้มๆหน่อยนี่อันนี้ยังไม่เข้ม เข้มมากเข้มมาก อันนี้ก็ประมาณนั้นนี่ก็คือ บ่งบอกว่าประเทศเราเหมาะ แก่การผลิตไฟฟ้าด้วยเซลล์แสงอาทิตย์ อันนี้เป็น ทางด้านเทคนิคนะครับผมก็จะไม่พูดถึง ก็จะมีอุปกรณ์วัดรังสีอยู่ สองตัวที่เอามาทำแนะนำให้พวกเราดูนะครับก็คือ pyranometer นะครับตัวนี้นะครับ pyranometer แล้วก็เครื่องบันทึกแดดแบบลูกแก้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับมี2อย่างนะครับ ที่เอาไว้วัดพลังงานแสงแดดนะครับ พลังงาน รังสีของแสงแดดนะครับ ระบบติดตามแสงแดดเดี๋ยวเราจะมีละเอียด ขึ้นใน อีกหัวข้อหนึ่งนะครับ โอเคเรื่องนี้ก็คงมีประมาณนี้นะครับ ไปเจอกันอีกคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ